TikTok แห่งความ perfect เมื่อเราจะมาชมความ perfect ของแอป TikTok ว่าวันนี้จะมีความบรรลัยอะไรกันบ้างถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปเริ่มกันเลย อะไรดี <laughs> ไปหวันทันทีครับผม <laughs> อันนี้ยังไง ไอ้เลว มึงก็ไปเขย่าไว้ให้เพื่อนตกแล้ว
จากจิตวิญญาณ ของครู
ว้าว เพื่อน นั่นนายทำอะไรกับใต้โต๊ะน่ะ
แสนทุ่มเท
ครูเขาจะเห็นไหมนั่นน่ะ ถ้าครูเห็นผมว่าไม่น่าจะรอดอ่ะ ฮ่าตื่นแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ทุกคนลองไอเสียงนี้ไปให้เพื่อนมันฟังดิ มันตื่นแน่นอนทุกคน <laughs> What the f กูต้องเซ็นเซอร์ไปเนี่ย โอเคทุกคน ผมให้เลย ชิ ไฮ เลี้ยว นั่นแหละครับ พึ่งใส่ยังไงวะนั่นน่ะ จริงอะทุกคน โปรไฟล์สมัย สองพันสิบหก นี่คือแบบจะเป็นแบบเท่ๆ แต่พอมายุคนี้ มีแต่สาวๆทั้งนั้น อันนี้ยังไง
こう構えて、
อนิเมะ
こう打つんだぞ。
こう構えて。
อืม
そう、それでボールを狙って。
อย่าบอกนะว่ามึง
こう。
กูว่าละ วะ สรุปใครคือฮินาตะ แม่มชื่อเหมือนกันหมดเลย ใครรู้ว่าใครคือฮินาตะตัวจริง ไปช่วยไปเสิร์ชหาหน่อยนะครับ การ์ตูนในตำนานช่องแปดเก้า โอ้ ลายเท้า แง่ เห็นคลิปนี้แล้วผมนึกถึงสมัยก่อนเลยทุกคน สมัยที่แบบว่า ยุค ยังต้องดูทีวีอยู่ที่บ้านอยู่อะ มันจะมีการ์ตูนพวกนี้แหละที่คอยผ่อนคลายเรา ขอโทษนะทุกคน เพลงนี้มันคุ้นๆนะ
Then it goes something like this.
ไว้มูเซนามุนไปแก่ลาวแล้วแต่แวดูลองให้ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีก มันแตกยากขนาดนั้นเลยเหรอมัน โอ้โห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  โหโหโหเอายัดใส่ไก่เอาเอาไปอบแม่ม ตัดไก่ออกมาทั้งตัว ไม่เป็นอะไรอีก เอาใส่น้ำข้างในแช่ฟรีซแล้วก็ทุบทุบไม่เป็นอะไรอีก
There are many ways to open a lock. The most effective techniques are using a paperclip, using a saw, hitting it with a hammer, hitting it with a spade, blowtorching it, smashing plates onto it, cooking it into a chicken, and freezing it.
ดูคลิปละ ดูคลิป ละทุกคน
If all that doesn't work, try the following.
เขาจะทำยังไงใน คลิป
Grab an egg and crack it onto the lock.
ใช้ไข่ทุ่ม
Perfect.
เข้าไป
It's now unlocked.
เอาไข่ทุ่ม ไม่หลุด <laughs> บ้านเพาะพันธุ์ไก่
Perfect. It's now unlocked. If the egg technique didn't work, simply unlock it with the key that came with the padlock.
หรือไง เออ เอากุญแจไขละ เออ ดี มันลำบากเลยว่ะ
Simply unlock it with the key that came with the padlock.
แค่เอา กุญแจออกเนี่ย
If that didn't work, you're... Thanks for watching.
โดนหลอก อันนี้ อ๋อ อันนี้คือที่เขากำลังฮิตใน TikTok ทุกคน นี่ คลิปต้นฉบับก็ไปหาบันทึกกันได้นะ
Super Idol 的笑容都没。
ซูเปอร์ไอดอลอีกแล้วทุกคน และทุกคนเห็นไอ้ด้านข้างนะปะ คนที่เคยดูมาก่อนน่าจะรู้อะแต่คนที่ยังไม่เคยดูอะโนฮอนี่จำไว้
लू कमाल चाल रे।
อะไรเนี่ย
हेलो लू कमाल।
<laughs> อีกรอบทุกคน ตะกี้ใครไม่รู้โทรไอ้ขายของโทรมา ดูอีกรอบ
ฮัลโหล ลูกามา
น่าจะไปเจอใน Perfect Card ว่ะทุกคน <laughs> พี่โป้ถูกใจสิ่งดี <laughs> อีกรอบ
चाल रे ฮัลโหล ลูกามา
อ่า perfect ฮะทุกคน ใครที่เคยดูอนิเมะพวกนี้มาแล้ว ถือว่า ถือว่าคุณเป็นคนที่ไม่ดีเลย คุณเป็นคนใจบาปขั้นสุดแล้ว ใจเย็น เยอะไปไหนเนี่ย เดี๋ยวจ้องบินนะเพื่อน ไม่ลังเลเลย คำเดียวรู้เรื่อง
ประเทศลือมันเฮงซวย ประเทศลือมันไม่พัฒนา เออ กูรู้แล้ว รู้มาตั้งแต่ห้าปีก่อนแล้ว ไอ้ประเทศคอร์รัปชัน ประเทศมึงเองเคยตรวจสอบหรือยัง อ๋อลืมไป ตรวจสอบไม่ได้เหมือนกัน รัฐบาลลือมีผลงานอะไรบ้าง กูก็ไม่รู้เหมือนกัน อัวจะแฉรัฐบาลลือ
อ่า perfect ฮะ อันสุดท้าย แฉรัฐบาล แฉเลยครับ มันจะได้รู้กันสักที ว่ารัฐบาลไทยมันเฮงซวยงอแปลกๆนะ <laughs> อันล่างสุดมันดูแปลกๆนะทุกคน เลขสำหรับบริหารมือ แปลกๆนะเนี่ย ไม่ใช่วัน มันต้องเรียกว่าเลขหกหลัก ไอติม ไอจี ไอคนไม่มีแฟน ใจดำอ่ะ อะไรนี่ โอ้ผมขอถามหน่อยฮะ ใครจะไปบ้าง นี่ ใครจะไปห้องของพี่สาวคนนี้ แลกกับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เก้าศูนย์ ใครมันจะไม่เอาบ้างล่ะเงื่อนชุบกูหน่อย วิ่งไปแบบช้าๆ ขอจ้า วิ่งเร็วขึ้น airdrop วิ่งเร็วขึ้น ขอผู้หญิงมาเรียกให้ไปชุบ เปิดแฟลชทันที เรียบร้อย เห็นอนาคตเลย ตุ้ม
Super Idol。
ซูเปอร์ไอดอลอีกแล้ว
Kau bilang kau tuh paling manis, aduh mama eh. Bikin salah tingkah saja kau pun manis eh. Kau bikin salah
ลองทุกคน ไม่ลองไม่รู้ แปลกๆนะ
นี่คือนายคอนายคอนายคอ
เดี๋ยว เดี๋ยว ผมจำได้ เฮียกี่เนี่ย ผลการเรียนพอมมึงผ่านพอสอ มึงประสบความสำเร็จรอร้อยคะแนน ศูนย์โหเก่งจัง ไม่น่าใช่นะ ห้ามใจตัวเองก่อนแว่น แต่ก็ดูเลย เพื่อนห้ามใจตัวเองไว้ก่อนเพื่อนน้ำมันโรลี่ ทุกคนก็ไปแปลกันเอาเองอะนะ อ๋อ อันนี้ซูเปอร์ไอดอลแบบต้นฉบับทุกคนไปหาฟังกันได้ ตามชื่อด้านล่าง โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากดูก็คอมเมนต์มาได้ และใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะครับ ผมสวัสดีครับ